สาวน้อยใจศิลป์วาดรูป Lisa Blackpink เหมือนมาก ให้สู้ๆตนก็สู้เช่นกัน สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับสาวลิซ่าลลิสามโนบาลสาวน้อยคนไทยหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้เรียกได้ว่าที่สาววง Blackpink ในปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากทั้งยอดขายอัลบั้มสามารถติดชาร์ตเพลงในรายการต่างๆงานพรีเซนเตอร์ทั้งกลุ่มและเดี่ยวก็เยอะจนไม่หวาดไม่ไหวยังรวมไปถึงผลงานโซโล่เดี่ยวก็สร้างสถิติอีกมากมายด้วยความปังเหล่านี้ค่ะทำให้พวกเธอนั้นมีชื่อเสียงมากมายทั่วโลกล่าสุดเลยค่ะทางรายการ Super100 อัจฉริยะเกินร้อยได้ออกอากาศนะคะขนาดคนพิธีกรยังเอ่ยปากพูดเลยว่าสาวม้งคนนี้คือเพชรในไทยเธอคนนี้นะคะอยู่จังหวัดเชียงรายมีชื่อว่าชมนิพาอายุ 19 ปีเป็นคนชนเผ่าม้งเธอนั้นได้มาร่วมออกรายการโชว์ความสามารถวาดรูปดินสอสีเป็นภาพเสมือนจริงทำเอาคณะกรรมการนั้นอึ้งกันเลยทีเดียวค่ะศิลปะที่ตัวเองวาดนั้นเป็นรูปภาพเหมือนโดยการใช้สีไม้เป็นส่วนใหญ่และสีฝุ่นจากนั้นค่ะสาวน้อยได้โชว์ผลงานออกมาแต่ละภาพซึ่งก็สร้างเสียงฮือฮาต่อคณะกรรมการเป็นอย่างมากเป็นภาพวาดดินสอสีเนี่ยค่ะนึกว่าเป็นภาพที่ปริ้นออกมาก็เลยว่าได้ค่ะเป็นภาพที่สวยงามเสมือนจริงจากนั้นทางรายการให้น้องวาดรูปเหมือนจริงนะคะในเวลาที่กำหนดผลงานออกมาก็คือสวยนะคะเหมือนจริงเหมือนตาคนจริงๆพร้อมกับวาดฝีมือรูปภาพที่มีขนาดใหญ่นะคะกับฝีมือขั้นเทพว่าจะวาดรูปภาพคนดังคนไหนเธอนะคะได้โชว์ศิลปะอันยอดเยี่ยมของเธอวาดรูปภาพที่มีขนาดใหญ่เธอใช้เวลาในการวาดเพียง 27 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะและแล้วทางรายการนะคะก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์กับรูปภาพเสมือนจริงนะคะด้วยสีไม้วาดมา 27 ชั่วโมงก็คือภาพวาดของหนึ่งไอดอลเกาหลีชื่อดังนะคะสมาชิกวง Blackpink ลิซ่าสาวน้อยคนไทยนั่นเองค่ะสวยงามเอามากๆเหมือนจริงเป็นอย่างมากค่ะพร้อมกับบอกด้วยว่าให้คะแนนในการวาดภาพนี้100คะแนนเต็มทั้งความภูมิใจก็100คะแนนเต็มเช่นกันค่ะเพราะไม่เคยวาดสีไม้ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ภาพนี้มีชื่อว่าความภาคภูมิใจของคนไทย เรื่องนี้ค่ะทำเอาคณะกรรมการอึ้งทึ่งตกใจกันหนักมากค่ะสวยงามเป็นอย่างมากรายละเอียดเก็บครบทุกองค์ประกอบทั้งสีหน้าแววตาชุดเครื่องประดับเส้นผมสาวน้อยนะคะยังได้บอกอีกด้วยว่าส่วนที่วาดยากที่สุดก็คือส่วนของเสื้อของลิซ่าเพราะมันมีหลายสีแล้วก็ต้องลงหลายรอบรายละเอียดก็เยอะส่วนคนพิธีกรค่ะยังได้ถามเธอว่าทำไมถึงได้วาดภาพของลิซ่าเธอนั้นได้บอกว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าลิซ่าเป็นวัยรุ่นคนไทยคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและพี่เขาเมื่อก่อนไปเกาหลีทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะได้เปิดตัวเมื่อไหร่แต่เขาก็มีความพยายามทำในสิ่งที่เขาชอบโดยไม่หยุดก็มีความรู้สึกว่าเหมือนหนูที่หนูมีความพยายามทำสิ่งที่หนูชอบทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะสร้างรายได้ได้หรือไม่แต่ก็มีความพยายามค่ะลิซ่าคือต้นแบบและความมุ่งมั่นนั่นเองค่ะ เรื่องนี้แฟนๆชาวไทยต่างบอกว่าอยากให้สาวลิซ่าได้เห็นผลงานของน้องชมนิพาอายุ 19 ปีคนนี้ที่เธอนั้นวาดรูปสาวลิซ่าด้วยสีไม้ที่เหมือนจริงมากขนาดนี้ ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ